สวัสดีค่ะทุกคนมะลินะคะ จากช่องมะลิลาสตอรี่สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะมะลิจะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับว่านขุนแผนสะกดทัพหรือเรียกชื่อว่าต้นบัวดินหรือบัวสวรรค์นั่นเองค่ะ ต้นบัวดินนะคะจัดเป็นต้นไม้ประเภทหัวที่มีความทนทานต่อสภาพแล้งปลูกเลี้ยงง่ายและมีดอกที่สวยงามและนิยมนำมาปลูกในแปลงจัดสวนและการปลูกในกระถางสำหรับรับชมดอกรวมถึงประโยชน์ในด้านการใช้เป็นพืชคลุมดินด้วยค่ะ และลักษณะของดอกบัวดินนะคะดอกจะมีหนึ่งดอกในหนึ่งช่อก้านช่อดอกจะมีลักษณะเรียวยาวและกลวงภายในเจริญขึ้นมาจากหัวในดินโดยไม่มีใบติดมาค่ะกาบหุ้มช่อดอกเป็นแผ่นบางโปร่งแสงมีแผ่นเดี่ยวติดอยู่ที่ปลายของก้านดอกย่อยปลายของกาบหุ้มช่อดอกอาจติดกันเป็นแผ่นหรือแยกเป็นสองแฉกค่ะ สำหรับความเชื่อของต้นบัวดินสีชมพูหรือเรียกอีกชื่อว่าว่านขุนแผนสะกดทัพจะมีความเชื่อทางด้านเมตตามหานิยมและความคงกระพันชาตรีนั่นเองค่ะ และต้นบัวดินนี้ก็จะมีดอกหลากหลายสีสันเช่นสีขาวเหลืองชมพูและส้มนั่นเองค่ะในประเทศที่หนาวพอเข้าฤดูหนาวต้นบัวดินจะทิ้งใบหมดและยังคงเหลือแค่หัวอยู่ในดินพอเข้าฤดูใบไม้ผลิหรือฤดูร้อนจึงเริ่มต้นงอกใหม่ค่ะ ดอกบัวดินหรือบัวสวรรค์นั้นเป็นดอกไม้ขนาดเล็กที่ไม่มีกลิ่นหอมหรือหากว่ามีก็คงจะเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆที่จมูกมนุษย์อย่างเราๆไม่อาจจะรับรู้หรือสัมผัสกลิ่นนั้นได้ค่ะทุกครั้งที่เรามองเห็นดอกบัวดินกลิ่นอายและภาพบรรยากาศความงามของทุ่งดอกบัวดินบนภูสูงท่ามกลางป่าสนก็มักจะผุดขึ้นมาในหัวทุกครั้งใช่ไหมคะเป็นภาพความสวยงามตามธรรมชาติที่ไม่ได้มีการจัดฉากหรือปรุงแต่งเพื่อสนองความต้องการของมนุษย์หากแต่เป็นสิ่งที่ธรรมชาติได้มอบให้เป็นของขวัญแด่ผู้ที่มีความอดทนในการเดินทางฝ่าฟันอุปสรรคและความเหนื่อยล้าเพื่อที่จะได้เห็นความสวยงามของมันนั่นเองค่ะ และถ้าหากเพื่อนๆได้ดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้วก็อย่าลืมหาต้นบัวดินมาไว้ติดบ้านกันสักต้นนะคะ และในวันนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปของมะลิด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้มะลิก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ